เมาเว้ย
Brille.
วิลเลโว <laughs> โอ้ย
Mich auch warm, hey,
พี่น้อง มาเข้าป่าหาเห็ดอีกเด้อพี่น้องเอ้ย มาส่องเห็ดเบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง คันตาบัดนี้ แดดบ่ออกดอก
Schau mal, warm, warm.
ใช่แล้วว่า อันนี้มันบีเนอร์มันสิเข้าแล้วล่ะ
อันนี้
เอ้ย ย่างจุดวินพี่น้องเอ้ย ข่อยแหม เอ้ย เป็นจั่งใดทางบ้านนั่น คัก จะหยุดหลายมื้อไคอยู่เด้เนาะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะ ว่าบ่ไปเลาะไปเที่ยวไสแน่ล่ะ เห็นหมู่ข่อยบ่นี่ นั่งเข้าเมาตาเหลื่อมม่องๆ อยู่ พ่อใหญ่ก็หยุดคือกัน 4 มื้อพี่น้องเอ้ย ข้อยก็สิเลาะไสล่ะ หมู่เจ้าเบิ่ง โอ้ย โอ้ย แดดบ่แฮงปานใดมื้อนี้ ไคแน่อยู่ ย่างมาเรื่อยๆ พักผ่อนมาเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ชมวิวทิวทัศน์ไปนำกันพี่น้องเอ้ย <laughs> เออ ไคก็อยู่ห้องเนาะ กินแล้วก็นอน ท้องไข่อ่างลางนั่น เออ เพิ่นฮ้อนเพิ่น พ่อใหญ่ <laughs> ว่ามเนาะ kaputt ด้วย อย่าเอาไว้ใส่อันนี้ก่อน ซาซา โอ้ย ข่อยก็คันตาแท้ว่ะ ย่างขึ้นมาทางป่านี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เอาไว้นี่หั่นละ ลุงกะ
Ja.
แฮมเบอร์เกอร์
Wo hat die vorne eine hier drin? Vorne.
รถออโต้มาบ่ เออ อันนี้นะ โอเค ดูห้องงานเลย
Auto kommt her, wo.
Vielleicht nur da so groß.
Ah, hier, hier kommt Auto.
<laughs> นั่งเซามีแฮงก่อนพี่น้อง จั่งสิไปต่ออีกหลายกิโลอยู่พี่น้องจ๋า
Hier drin,
สิไปเบิ่งหาเห็ดน่ะนะ อันไปส่องเบิ่งเห็ดอีหยังล่ะ มา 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 สิกินแม่เปิ้นบ่ ห่วย พ่อใหญ่อันนี้เสียไปเหอะมา จะได้มากินแม่เปิ้นเด้อว่าเนาะ มาทางภูมันก็บ่มีแล้วแม่เปิ้นพี่น้องเอ้ย บ่ได้อยู่ทุ่งนาเนาะ ปกตินี่แล้วได้แม่เปิ้นพ่อใหญ่ลองสัตว์ก่อนนะ <laughs> ว่า สิซิมแม่เปิ้น
Hier drin, hey.
ฮะ
Hamburger, hey.
Ja, Hamburger, hier, hier, hier. เนี่ย โอเค เซามีแฮงเพิ่น เพิ่นสิกินอันแฮมเบอร์เกอร์พี่น้องเอ้ย เพิ่นเฮ็ดมาแหม
เออ
เออ ข้อยก็เลยเซามีแฮงก่อน ให้ลาวกินก่อน จั่งย่างต่อ ไปส่องเบิ่งว่าเห็ดมันสิมีบ่เจ้าเอ้ย เออ ฝนมันตกสองมื้อแล้วอะนะ ย่านหอยทากใหญ่ก็ย่านอยู่นั่นล่ะ แต่ว่าย่างนำทางมันพี่น้อง แนวกินเสบียงก็มีหลายเด้อเจ้าเอ้ย เบิ่ง พาเจ้าเบิ่งอันเสบียงข่อยพุ้นน่ะ มีชิปมีหยัง เสบียงข่อยหลายหลาย เบิ่งเบิ่งพี่น้อง เห็ดอีหยัง <laughs> เห็ดอีหยังมาขึ้นอยู่เทิงง่อย ง่อยอยู่ต้นไม้อยู่โจดโปดอยู่ เบิ่งติละเจ้านี่แหม เฮ้ย พุ้นน่ะ ดังปกปกปกเห็ดแหม งอกอยู่เทิงต้นไม้โจดโปดอยู่เจ้าเอ้ย มาขึ้นอยู่เป็นหยัง <laughs> ผู้เดียวเนาะ เฮ็ดอยู่เข้าเมาอยู่ในต้นไม้พุ้น นี่ล่ะ ข้อยก็สิเลาะไปทางพี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเด้ล่ะพี่ ทางบ้านเฮานั่น ฝนตกอยู่บ่ เอ้ย คือจั่งคันตาแท้ผู้นี้เนาะ เอ้ย หน้าก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฒ่าๆ เหี่ยวๆ จั่งซี้ล่ะ คนผู้เก่าเฮ็ดจั่งใดก็ผู้เก่า <laughs> สิให้มันงามมันก็บ่งามเด้เนาะ เจ้าว่าบ่ ธรรมชาติล่ะดีสุดพี่น้องเอ้ย บ่ต้องเสริมบ่ต้องแต่งหามันดอก เอาจั่งซี้ล่ะ ธรรมชาติดี บ่ต้องคิดหยังหลาย คนเฮานั่น อยู่ไปให้มันมีความสุขเจ้าของไปมื้อนั่นล่ะพี่น้องเอ้ย บอกผู้ใดแหละเจ้าของก็เครียดตั๊ว <laughs> ให้มีความสุขว่าซั่น เจ้าของก็เว้าไปซื่อล่ะพี่น้องเอ้ย คิดคือเก่าหั่นล่ะ นี่ล่ะ อย่างที่เห็นนี่ล่ะ จักสิเฮ็ดหยังเนาะ มื้อๆ ก็หาแต่หม่องไปนี่ติ คันลาวหยุดเนี่ยก็หาหม่องไปล่ะพี่น้อง หาหม่องว่า เอ๊ะ สิเอาหม่องใดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ จั่งซี้นะ อยากให้เห็นเนาะ บ้านเฮาเนาะ ว่าบ่ นี่มาทั้งภูทั้งผาทั้งมันนี่ล่ะ เบิ่งไปตินั่น ทั้งภูทั้งป่าเขาใหญ่ๆ เด้ มันเทิงภูเขาเจ้าเอ้ย มันก็กว้างแล้ว มันก็กว้างพุ้นแล้วเข้าไป แต่มันมีทางย่างจั่งซี้เด้ กับทางจักรยานนี่ จอกลอกแจกแลกไปเลยที่เจ้านี่ ทางจักรยานนี่ แล้วแต่เจ้าที่นี่ ย่างได้หมด มันหม่องเขาเขียนไว้ให้ย่างก็ย่าง พี่น้องเอ้ย ข้อยก็ย่างจั่งซี้แหละ แต่คันย่างผู้เดียวบ่หาย่างแล้ว ย้านเนาะ เจ้าว่าบ่ <laughs> โอ้ย อย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ย กดติดตามข้อยแหน่พี่น้อง ข้อยสิได้มีแฮงใจเฮ็ดอันนั้นอันนี้เนาะ เจ้าว่าบ่ โอ้ย ข้อยก็เมื่อย เมื่อยล่ะ อยู่จั่งซี้ข้อยเว้าหลาย กินก็กินหลายอยู่นั่นล่ะ อันกินไม้แอปเปิ้ล <laughs> จักสิกินหยัง เจ้าว่าบ่พี่น้อง ทางนี้เนาะ มันมีหมากไม้ให้กินก็ดีปานใด เจ้าว่าบ่ ดีกว่าบ่มีให้กินได้เนาะ จักหน่อยมันบ่มีให้กินนี่เฮ็ดจั่งใดเจ้า เว้ย บ่มีให้กินเด้เจ้าเอ้ย เฮ้ย เฮ็ดกับข้าวกับน้ำก็บ่เป็นแล้ว สินั่งกินนั่นคือหมู่เนาะ อันอยู่ซื่อเพิ่นบ่เป็นบัดนี้ มักเลาะมักเที่ยวให้หมู่เจ้าเบิ่งนี่ล่ะ มันก็คือกันนั่นล่ะจ้ะ บ้านอันทางนี้กับทางบ้านเฮาน่ะ แต่ว่าก็อยากให้เบิ่งวิวธรรมชาติพี่น้อง เผลอๆ บ้านเฮาสิงามกว่าไผสิไปฮู้ เจ้าว่าบ่ ว่าสิว่า โอ้ย อีห่านี่แหม บ่อยากเบิ่งก็ยังสิมาให้เขาเบิ่งอยู่ เพิ่นสิว่าล่ะเนาะ เอ้ย เอ้ย ก็เบิ่งแหน่เป็นหยังดอกพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหยังดอก เบิ่งซื่อๆ กดอันติดตามอิหยังซี้ก็บ่ได้หนักอิหยังดอก กดถิ่มไว้จั่งซั้นเนาะ กดติดตามก็กดเทื่อเดียวพี่น้อง กดถูกใจนั่นก็เบิ่งคลิปไปก็กดถูกใจ ถูกใจ ถูกใจ ไลค์ แชร์ไปจั่งซั้นพี่น้องเอ้ย โฆษณาพร้อม เอ้ย จั่งซั้นล่ะพี่น้องเอ้ย คนเนาะ สิเฮ็ดจั่งใดเนาะ บัดผู้อื่นแล้วคือกดได้เบิ่งได้เนาะ บัดไทบ้านเดียวกันนี่คือบ่มีคนกดเนาะ ว่าบ่ เฮ้ย บ่แน่ได้คนเฮาอะเนาะ อย่าเบิ่งแต่ซูเปอร์สตาร์หลาย เบิ่งคนบ้านนอกบ้านนานำเฮานี่ อันคนจั่งซี้แหน่ ธรรมดาพื้นๆ เด้อพี่น้องเอ้ย เขาก็เว้าคือกันนั่นล่ะพี่น้อง ชีวิตเป็นอยู่ก็เป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อย่างที่เห็นนี่ล่ะ คนเฮานี่ก็แปลกใด มักคนสะตอ แต่คนซื่อๆ ตรงๆ นี่บ่มัก <laughs> จักว่าเป็นหยังพี่น้องเอ้ย ก็เข้าใจอยู่ดอก หลายคนอยู่มีคนมักคนซังเป็นเรื่องธรรมดาปกติพี่น้อง เข้าใจ เข้าใจอยู่ อันนี้ อย่า คันคนมีเงินนี่ จักมักบ่มักละ เอ้ย หุ้มล้อมไปโลดแต่คนเนาะ จะว่าบ่ หวาย ถวายหัว ถวายโตให้โลดตั๊ว มีเงิน แต่คันคนบ่มีเงินมีทองจั่งซี้นะ ไม่รู้จักเลยจ้ะพี่น้อง เอ้ย เขาบ่ฮู้จักใด บ่ได้ฮู้จักเจ้าพอดีใด บ่ฮู้ดอก แต่คันมีเงินมาปุ๊บพี่น้องเอ้ย จักบ่พี่น้องมาแต่ทางใดเด้อ เจ้าว่าบ่ นี่ข้อยเว้าให้ฟังว่ามันเป็นจั่งซี้ ชีวิตคนเนาะ ชีวิตนี่เป็นแปลกเด้เจ้า ซุมื้อนี่เงินเป็นใหญ่ แปลก บ่มีเงินเขาบ่ฮู้จักเจ้าดอก เอ้ย เขาบ่ฮู้จัก ข้อยเว้าความจริงพี่น้องเอ้ย เฮ้ย แต่บ่ฮู้ แต่ข้อยก็คือเก่าล่ะพี่น้อง เป็นจั่งซี้ เคยเป็นจั่งใดก็เป็นจั่งซั้น มีเงิน 300 ก็ย่างขึ้นห้างเสย ตุ้ยใส่รองเท้าเกิบแตะเสยเจ้าเอ้ย เป็นจั่งซี้แหละ คันคนฮู้จักข้อยก็สิฮู้ดีอยู่ดอกจ้ะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือว่าล่ะ คนอันมีเงินบ่มีเงินก็คือเก่าหั่นล่ะ คนบ้านเฮา คนทางประเทศเฮาก็เป็นแนวนั้นเนาะ บ่ เฮ้ย เงินนี่เป็นพระเจ้าจ้ะพี่น้อง บ่มีเงินเขาก็บ่ฮู้จัก เขาบ่อยากติดตาม บ่อยากหยัง ไร้สาระ เพิ่นว่าเด้ อันเรื่องสาระหมู่เจ้าน่ะ มันเป็นจั่งใด ข้อยก็อยากฮู้อยู่ใด เรื่องไร้สาระนั่น อันสาระหมู่เจ้านี่ก็ทำงาน ทำงาน มีเงินเยอะๆ มีเงินเยอะๆ จั่งซี้เนาะ ข้อยคิดว่าจั่งซี้เด้ แต่คันเรื่องไร้สาระ เอ้ย ไปเลาะไปเที่ยวหม่องหั้นหม่องนี้ ไร้สาระ เพิ่นว่าเด้ มันเป็นจั่งซั้นเด้พี่น้อง คนเฮานั่นก็ให้มันมีความสุขแหน่ อย่าเฮ็ดแต่งานหลายพี่น้อง มันเครียด ข้อยก็อยากเว้าให้หมู่เจ้านี่อย่าเครียด อย่าขึง อย่าตึง อึ้งตึงอยู่จั่งซี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย คนน่ะมันก็เครียดหมดซุคนล่ะพี่น้อง ผู้ใดสิบ่เครียดแหน่ เจ้าว่าบ่ มันก็มี แต่ว่าก็ปล่อยให้หัวมันโล่งไปแหน่พี่น้องจ๋า สิไปคิดอิหยังคักแหน่แท้ เจ้าว่าบ่ โอ้ย คนเฮานี่ก็แปลก บ่ฮู้จักพอ บ่ฮู้จักพอดี ปล่อยวางจั่งซี้แหมพี่น้อง บ่ผู้ใดแหละ เจ้าของก็คือกันล่ะ <laughs> โอ้ย มาเว้าอีหยังให้ไทบ้านเขาฟังเนาะ เขาบ่อยากฟังเจ้าของพอดี ก็เว้า เอ้ย เผื่อมีคนอยากฟังพี่น้อง มันก็มีล่ะ คนฮักคนซังเนาะ เจ้าว่าบ่ มีหมด อยู่หม่องใดก็มีหมด คนฮักคนซังนั่น ข้อยเข้าใจอยู่ เบิ่งแน่หน้านี่ ไข่อ่างลางกินหลาย ขนมปังพี่น้องเอ้ย หน้าก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง เฒ่าๆ เหี่ยวๆ คือกันล่ะ ธรรมดาล่ะ คนเฮาบ่ต้องว่ากันดอก เฒ่าแล้วเนาะ จะว่าบ่ ไปพี่น้อง ไปส่องหาเห็ดบัดนี้ ได้เวลาแล้ว ส่ำนี้ก่อนเด้อ ไปหาเห็ดก่อน บัดหามีเห็ดอันเผิ้งใหญ่จั่งซี้นะ สิให้หมู่เจ้าเบิ่ง อย่าลืมกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอให้มีความสุขสุผู้สุคนเด้อ ให้ร่ำให้รวยทุกคนนั่นล่ะ ร่ำรวยแล้วก็อย่าลืมข้อยล่ะ คนเก่านี่ล่ะ <laughs> ไปก่อนพี่น้อง